สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กำลังรับชมทั้งช่อง ทิดแดงคนไข้ในขณะนี้นะครับสิพาพี่น้องมาเบิง ภาพนำโชคลาภแนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจ งวดประจำวันที่1มีนาคม 2568 หลายสำนักหลายแนวทางพี่น้องครับ สิพามาจับตาใบนี้นะครับเป็นล่าง4หาง สถิติของเพิ่นนี่บ่ธรรมดานะครับหางวดที่ผ่านมา ตั้งแต่พูนละพี่น้องนะครับ21เนาะนะครับแล้วก็ตามมาด้วย51แต่พูนไหม นะครับแล้วก็ตามมาด้วย23พี่น้อง21 51 23แล้วก็มา51อีกทีนึงนะครับแล้วก็มางวดล่าสุด งวดที่ผ่านมานั้น50เนาะนะครับงวดนี้เพิ่นก็แบ่งปันมาและเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมีนัยยะที่สำคัญหลายหลายเสน่ห์ของอาจารย์วรกรเนาะนะครับ พี่น้องบ่ควรสิพลาดด้วยเหตุผลประการทั้งปวงละ สำหรับใบนี้ แนวทางของอาจารย์แอดแพนแพนผ้ารวยนะครับเพิ่นมาเพิ่นเข่าใบนี้ก็ได้เนาะ แอดหน้าหน้านะครับข้างล่างชุดเต็มเพิ่นนี่ก็มากับเข่าคือกัน แอดดั่งเม็ดทรายนี่ก็มานะครับล่างชุดเต็มเพิ่น คนป.4 พี่น้องผมนะครับมาเด้อนะครับ อาจารย์สมชัยนี่ก็แม่นพี่น้องครับอาจารย์ถมเมืองสิงห์และก็อีกหลายสำนักหลายแนวทาง เป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ ทิดแดงพาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่แนวทางของคนป.4 ในรูปแบบเขียนนะครับงวดที่ผ่านมาข้างล่างเพิ่นนี่50เด้อเนี่ย50ตรงๆนะครับงวดนี้ ข้างบนเพิ่น3ตัว179 927 782นะครับแล้วก็2ตัว17 92 82 79 27แล้วก็78นะครับข้างล่างนี่85 81 80 53 59กับ57นะครับที่เพิ่นขีดเส้นใต้นี่คือเพิ่นเน้นนะครับพี่น้องนี่ ข้อมูลแนวทางของคนป.4 ในรูปแบบเขียน แล้วก็ตามมาด้วยแอดเอยลาพี่น้องครับ1มีนาคม68ข้างบนวิ่ง0นะครับ2ตัวนี่07เม็ดเดียวเลย นะครับ207 407 807ข้างล่างวิ่ง1นะครับ12 14 16ข้อมูลแนวทางจากแอดเอื้อยลานะครับ ใบนี้ของแอดเสรีพี่น้องนะครับ1 มีนาคม 1112 2122 31 แล้วก็32เน้นล่างอย่างเดียวเพิ่นว่านะครับ ตามมาด้วย ใบนี้ของอาจารย์สามารถพี่น้องหางเดียว465นะครับชุดทอง2ตัว40 64 65นะครับวิ่งรูด4กับ6เด้อ1 มีนาคม68อาจารย์สามารถ เอามาที่แนวทางของอาจารย์สมชัยคล่องธนกิจ นะครับงวดที่ผ่านมา50เพิ่นมาพี่น้องนะครับเนี่ย50เนาะ งวดนี้ใบนี้นะครับก็สิมี94 95 96 04 05 06 14 15 16นะครับเป็นชุดเต็มเก้าหางของเพิ่น นะครับเพิ่นว่าอีกตัวหนึ่งนี่มี1มี3มี5ก็ลองจับใส่พี่น้องครับ จับใส่ให้เป็น3ตัวน่ะนะครับ แล้วก็ใบนี้นะครับเป็นแนวทางข้างบนเพิ่นเน้นที่94 95 14กับ15เนาะนะครับอีกตัวหนึ่งนี่1กับ3พี่น้องนะครับข้างบนเพิ่น แล้วก็อันนี้เป็นข้างล่างเพิ่นนะครับข้างล่างเพิ่นที่แรกเพิ่นให้ไป71 72 73มา บัดนี้เพิ่นแก้ไขเพิ่นว่าเพิ่นคำนวณผิดว่าซั่นเหลือเป็น12กับ92เด้อนะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์สมชัย อันนี้เป็นล่างชุดเต็มของแอดโจนะครับ1 มีนาคมพี่น้อง 1112 1314 2021 2223 6667 68 69 93 94 95 96แอดโจ แนวทางของแอดเทพนาคราชพี่น้องนะครับ3ตัวเพิ่นนะครับเด่นหา951 952 953 954 955 956 957 958พี่น้องนะครับแอด เทพนาคราชนะครับ แล้วก็ถัดมานี่เป็น2ตัวโอ้นี่ก็3ตัวคือกันนะครับ051 052 053 054 055 056 057 058เนาะนะครับก็ หลักลอยเพิ่นนี่มีเก่าเนาะนะครับเก่ากับ0พี่น้องครับข้อมูลแนวทางของแอดเทพนาคราช กราบขอบพระคุณหลายๆเด้ออาจารย์ครับ แนวทางของนกน้ำโชคนะครับ07 03 73นะครับ3ตัวนี้307พี่น้องผม นกนำโชคของอาจารย์อนาวิโลนะครับ พาพี่น้องมาเบิงแอดดังเม็ดทรายนะครับข้างล่างเพิ่นชุดเต็มงวดที่ผ่านมาใน05เนาะนะครับเป็นตัวกลับ วันนี้ก็นี่ละนะครับพี่น้องเด่นก็สิมี0มี9มี8มี7มี6นะครับหลัก10เอาพี่น้องที่เป็นแฟนคลับ FC ของแอดดังเม็ดทรายใบนี้ก็แคปไว้เด้อ แนวทางของพ่อใหญ่วิทย์พี่น้องครับ960 160 2ตัวนี้6006นะครับใบนี้ที่แดงเข้าใจว่าเป็นข้างบนเนาะเพราะว่าเพิ่นให้3ตัวนำนะครับ แต่ว่าคันพี่น้องขึ้นมากับกันล่างนำก็สิดีอยู่ดอก ใบนี้อีกใบหนึ่งนะครับของพ่อใหญ่วิทย์นะครับ2772เด้อนะครับสำหรับใบนี้ก็ได้ โอ้ที่แดงก็เพิ่งสิหูเนาะที่ได้เลข7227เนี่ยดังแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับขนาด เพิ่งสิความมาได้มือหนึ่งท่อนเด้ แนวทางของแอด พัชมนนะครับ ข้างบนเพิ่นวิ่ง0 0 3 3 0 0 4 4 0นะครับแล้วก็3ตัว830 330 530 740 240แล้วก็440พี่น้องครับของแอดพัชมน แล้วก็ใบนี้ข้างล่างเพิ่นนะครับ ฟัน7พี่น้อง1 7 2 7 3 7 4 7 5 7นะครับว้าที่โทเนาะ7งวดที่ผ่านมานี่2ตัวนะครับหลักหน่วยกับหลัก10งวดก่อนพูน7อยู่หลักร้อยเนาะ700นะครับหลายคนก็ว่าเพิ่นอยู่หลักร้อยแล้วงวดรุ่นเพิ่นก็คือสิไปตีซั่น เพิ่นคิดว่าเนาะนะครับบัดใดแท้แล้วเพิ่นละแฮงมาอีก2ตัวพุ่น งวดนี้7ก็เลยพ่อยมีกระแสซะนี่นะครับ เอาก็มาลุ้นกันพี่น้องผม แนวทางล่างชุดเต็มของแอดนาน่านะครับ นี่แหละนะครับ เด่นหลักสิบเพิ่นมี0มี9มี8มี7มี6นะครับพี่น้องที่เป็นแฟนคลับ FC ของ แอดนาน่ากับแคปไวเดอร์ แอดเศรษฐานะครับพี่น้องครับ เด่น8พี่น้อง81 85 82 51 52 88นะครับแอดเศรษฐา แนวทางของอาจารย์ถมเมืองสิงห์พี่น้องผมนะครับ เด่น3ตัวมา2ตัวนี่มี8มี9มี3นะครับเพิ่นจับคู่8 9 8 3 3 9นะครับเป็นคู่โตดบนเพิ่นนะครับ อาจารย์ถมเมืองสิงห์ อย่าโม่ออกศึกพี่น้องครับมี9มี0มี1มี2เด้อนะครับ หลัก10ลางเพิ่น เอาใบนี้ของอาจารย์แอดแพนแพนผ้ารวยนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมานี่ก็05นี่มานะครับนี่ งวดนี้ก็นี่ละนะครับพี่น้องครับเด่น1เด้อ51 15 61 16 91 19พี่น้องครับ1มีนาคม68ของอาจารย์แอดแพนแพนผ้ารวยนะครับ ใบนี้ของอาจารย์สัญญา ทาราศีเนาะ ครับเพิ่นว่า1มีนาคมนะครับตัวเด่นเพิ่น8กับ4พี่น้อง ที่เพิ่นจับคู่ให้กันนี่ละนะครับ มี1 7 8 1 1 9 9 2 2 5 7 2 8 4 7 8 3 8 3 4 4 6 และก็2 4นะครับอาจารย์สัญญา ทิดแดงภาพพี่น้องมาเบิงใบนี้นะครับของอาจารย์วรกรนะครับ สถิติของเพิ่นห่างงวดย้อนหลังพี่น้องครับเนี่ย งวดนี้ที่เพิ่นแบ่งปันมานี่มี91นะครับพี่น้องลองจดไว้เด้อนะครับจดไว้แน่พี่น้องครับ91 71 01กับ21นะครับนี่ สี่หางพี่น้องครับ91 71 01กับ21เนาะ ใบนี้ที่แดงเห็นหลังเลขออกเด้อนะครับแต่ว่าที่แดงกับพยายามตามเข้าไปอ่านในคอมเมนต์ นะครับทุกๆคอมเมนต์ประมาณ 70-80 คอมเมนต์นี่มีตั้งแต่ขอบคุณอาจารย์เพิ่น นะครับปกติแล้วที่แดงก็สิคันใบใดที่แดงบ่เคยเห็นหรือว่าเห็นที่หลังนี่ที่แดงสิตามไปเบิ่งในคอมเมนต์นะ ก็สิมีคนคอมเมนต์กับหลายรูปแบบนะครับสิบ่เว้าไปในลักษณะเดียวกันจังซี่ แต่ว่าใบนี้ของอาจารย์วรกรนี่เพิ่นสิขอบคุณอาจารย์ นะครับมีขอบคุณเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับนี่ อยากฝากให้พี่น้องจับตาเนี่ยนะครับพี่น้องครับหรือว่าพี่น้องผู้ใดเห็นบ่นะครับใบนี้เว้าสู่กันฟังในเด้อพี่น้องครับ เว้าสู่กันฟังนะครับเห็นอีหยังจังใดก็ได้นะครับแต่ที่แดงเบิ่งคอมเมนต์แล้วนี่ เป็นเสียงเดียวกันเลยก็คือว่าขอบคุณอาจารย์เพิ่นนะครับก็เลยอดบ่ได้นะครับ ขออนุญาตเอามาฝากพี่น้องเนาะ ครับนี่แหละก็ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์วรกรสาลีหลายๆนะครับ เพิ่นก็เอื้อเฟื้อลงในกลุ่มนั่นแหละนะครับกลุ่มใดนอ กลุ่มรัชนกบนรัชนกไฮเปอร์ว่าซั่นบ่เนาะนี่ละนะครับพี่น้องครับ สำหรับอาจารย์ท่านนี้ก็ได้นะครับ น่าจับตาอยู่เด้ พี่น้องก็ลองเบิ่งนะครับพี่น้องครับจดไว้ลองเบิ่งเด้อนะครับ ไปเห็นมาเป็นตะคือนะครับอันไหนเป็นตาสิก็อดบ่ได้เนาะอยากเอามาฝากพี่น้องเว้าสู่พี่น้อง ฟังนะครับทิดแดงก็ได้ ก็ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับแวะเข้ามาอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันในคลิปนี้กราบขอบพระคุณทุกๆสำนักทุกๆอาจารย์เด้อนะครับทุกๆแหล่งข้อมูล ทุกภาพนะครับขอบพระคุณที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผม สวัสดีครับ